วันหยุดเดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2568 วันพฤหัสบดีที่ 1 พฤษภาคม วันแรงงาน หยุดเฉพาะภาคเอกชนและธนาคาร วันอาทิตย์ที่ 4 พฤษภาคม วันฉัตรมงคล วันจันทร์ที่ 5 พฤษภาคม วันหยุดชดเชยวันฉัตรมงคล หยุดทั้งราชการ ภาคเอกชน และธนาคาร วันศุกร์ที่ 9 พฤษภาคม วันพืชมงคล จรดพระนังคัลแรกนาขวัญ เป็นวันหยุดราชการ ส่วนภาคเอกชนและธนาคารไม่หยุด วันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม วันวิสาขบูชา วันจันทร์ที่ 12 พฤษภาคม วันหยุดชดเชยวันวิสาขบูชา หยุดทั้งราชการ ภาคเอกชน และธนาคาร เดือนพฤษภาคม ส่วนงานราชการจึงมีวันหยุดยาว 3 วัน คือวันเสาร์ที่ 3 พฤษภาคม ถึงวันจันทร์ที่ 5 พฤษภาคม และวันหยุดยาว 4 วัน คือวันศุกร์ที่ 9 พฤษภาคม ถึงวันจันทร์ที่ 12 พฤษภาคม ส่วนภาคเอกชนและธนาคารจะมีวันหยุดยาว 3 วัน 2 ช่วง คือวันเสาร์ที่ 3 พฤษภาคม ถึงวันจันทร์ที่ 5 พฤษภาคม และวันเสาร์ที่ 10 พฤษภาคม ถึงวันจันทร์ที่ 12 พฤษภาคม นั่นก็คือวันหยุดราชการ วันหยุดธนาคาร และวันหยุดภาคเอกชน เดือนพฤษภาคม 2568 ค่ะ